ช้างเติมเต็มประสบการณ์เชียร์บอลไม่ว่าจะเชียร์ทีมอะไรก็ยังสนุกกับเพื่อนซี้และช้างไปด้วยกันเพราะช้างอยากให้คุณเห็นคุณค่าของมิตรภาพมากกว่าผลแพ้ชนะช้างฟุตบอลโมเมนต์เพื่อนกันทีมเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนามTOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 นักเตะอเมริกาใต้ดีสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับอันดับ 10 จูนินโญ่ เปาลิสตาดาวเตะร่างจิ๋วแต่แจ๋วชาวบราซิลแม้ว่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จถึงขั้นคว้าแชมป์อะไรเพราะว่าอยู่แค่ทีมหนีตายอย่างมิดเดิลสโบแต่ว่าพี่แกก็เป็นขวัญใจของแฟนบอลยุค 90 ด้วยลีลาที่ตื่นเต้นเร้าใจตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าเทคนิคเหลือร้ายเอาตัวรอดในพรีเมียร์ลีกได้อย่างไม่มีปัญหาและแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยทีมรอดตกชั้นเมื่อปี 97 ก่อนย้ายไปร่วมแอตเลติโกมาดริดแต่ว่าพี่แกก็กลับมาช่วยทีมอีกครั้งในปี 2000 ซึ่งเขาเป็นอดีตเจ้าของสถิตินักเตะบราซิลที่ยิงประตูมากสุดในพรีเมียร์ลีกก่อนจะมาโดนฟิลิเป้คูตินโญ่ทำลายลงไปซึ่งตัวของจูนินโญ่เองก็เป็นเหมือนผู้บุกเบิกให้นักเตะบราซิลทยอยมาค้าแข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยก็ว่าได้อันดับ 9 ออสการ์แฟนๆเชลซีน่าจะจดจำผู้ชายคนนี้ได้เป็นอย่างดีแม้ว่าจะจบกับทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไม่สวยเพราะว่ามาอยู่ในแผนการทำทีมของคอนเต้แต่ทว่าช่วงที่เขาอยู่กับเชลซีนั้นออสการ์เป็นตัวหลักของทีมได้ลงสนามเกือบทุกนัดตลอด 4 ปีครึ่งแถมยังช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งรอบซึ่งเขาเหมือนกับว่าเขามาสานต่อแฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งตอนนั้นสภาพร่างกายเริ่มโรยราไปตามวัยและเขาลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้น 203 นัดยิงไปได้ 38 ประตูอันดับ 8 ดาวิดลุยส์ปราการหลังหัวฟูฟ่องก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของเชลซีอย่างรวดเร็วทันทีที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าค่าตัว 25 ล้านปอนด์เมื่อปี 2011 ซึ่งพี่แกมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยไม่ว่าจะออกจากเชลซีไปช่วงหนึ่งเมื่อโดนโชเซ่มูรินโญ่ขายไปกับปารีสค่าตัวกว่า 50 ล้านแต่หลังจากที่ประสบความสำเร็จอิ่มตัวกับฝรั่งเศสลุยส์ก็กลับสู่ทีมเชลซีอีกครั้งและก็ยังมีส่วนสำคัญช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2016 แถมยังติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA เข้าไปอีกดอกแม้ว่าปีก่อนจะหลุดจากทีมของคอนเต้โดยปัญหาสภาพร่างกายที่โรยราลงไปแต่ว่าพอคอนเต้ออกจากทีมลุยส์ก็กลับมาเป็นตัวหลักของทีมอีกครั้งในซีซั่นนี้ภายใต้การคุมทัพของซารีอันดับ 7 ฮาเวียร์ มัสเคราโนกองกลางจอมขยันพันดุสู้ฟัดกัดไม่ปล่อยเริ่มต้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเวสต์แฮมแต่ทว่าหลังจากได้ย้ายมาร่วมทัพหงแดงก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมและก็เป็นกลางรับที่โหดสัตว์คนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเขาช่วยทีมหงแดงเกือบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อปี 2009 และหลังจากเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วง 4 ซีซั่นกับสโมสรพี่แกก็ได้ย้ายไปร่วมทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในปี 2011 และก็ประสบความสำเร็จมากมายกับบาร์ซ่าในเวลาต่อมาอันดับ 6 แฟร์นันดินโญ่ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักเตะที่โดดเด่นไม่ได้ยิงประตูได้มากมายแต่การมีแฟร์นันดินโญ่ลงสนามก็ทำให้เรือใบสีฟ้าครองเกมแดนกลางเหนือกว่าคู่แข่งแทบทุกนัดเมื่อมีดาวเตะแซมบ้าคอยคุมเกมนอกจากจะผ่านบอลสั้นได้ดียังมีทีเด็ดจากการยิงไกลยามที่ทีมต้องการแต่ว่าที่เป็นจุดเด่นสุดของแฟร์นันดินโญ่นั่นคือเขารักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ในแต่ละปีแฟร์นันดินโญ่ลงสนามอย่างน้อยต้อง40นัดขึ้นไปรวมทุกรายการแถมแฟร์นันดินโญ่ก็มีส่วนสำคัญในการประสบความสำเร็จของทีมเรือใบสีฟ้ารวมไปถึงการคว้าแชมป์ลีกด้วยสถิติ100คะแนนซึ่งแม่งไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะมีทีมไหนมาทำลายลงไปได้อันดับ 5 คูตินโญ่แม้ว่าจะไม่ได้แชมป์อะไรเลยในการย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลตลอด 6 ปีที่ผ่านมาแต่ทว่าตัวของเขาก็ได้ยกระดับจากการเป็นดาวรุ่งสู่การเป็นแข้งที่น่าจับตามองมากที่สุดว่าเขาคนนี้แหละจะขึ้นชั้นมาเป็นนักเตะระดับโลก world class ได้แน่ด้วยสไตล์การเล่นที่ตื่นเต้นเร้าใจมีลูกยิงไกลเป็นอาวุธผสมด้วยการเลี้ยงบอลสไตล์แซมบ้าทำให้ทีมหงแดงมีเกมรุกที่น่าตื่นตาตื่นใจสัสๆก่อนที่สุดท้ายพี่แกก็ตามฝันนักเตะบราซิลด้วยการย้ายไปบาร์ซ่าด้วยค่าตัว 145 ล้านยูโรพร้อมกับฝากสถิติเป็นนักเตะบราซิลที่ยิงประตูได้มากสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันดับ 4 จิลแบร์โตซิลวาการคว้าแชมป์ไร้พ่ายของปืนใหญ่อาร์เซนอลหลายคนจะจดจำไปที่เธียรี่อองรีดาวยิงจอมถล่มประตูของทีมหรืออาจจะเป็นจอมแอสซิสต์อย่างโรแบร์ปีแรสแม้กระทั่งกัปตันทีมจอมแกร่งอย่างวิเอร่าแต่ทว่าคนที่ทำให้พวกสตาร์ดังๆเหล่านี้เล่นได้อย่างโดดเด่นเล่นง่ายขึ้นนั่นคือจิลแบร์โตซิลวากองกลางชาวแซมบ้าที่ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระได้อย่างสมบูรณ์แบบจนทำให้อาร์เซนอลชุดนั้นได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดลงในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งซิลวาค้าแข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งสิ้น 6 ปีลงสนามไปทั้งสิ้น 170 นัดซึ่งผ่านไปแล้วกว่า 10 ปีอาร์เซนอลยังไม่สามารถหากองกลางตัวปิดทองหลังพระขั้นเทพได้แบบซิลวาหรือหาแบบใกล้เคียงยังยากเลยด้วยซ้ำอันดับ 3 คาร์ลอส เตเบสดาวเตะผู้เป็นศูนย์กลางความขัดแย้งของเมืองแมนเชสเตอร์โดยการหักดิบย้ายจากแมนยูไปร่วมทัพแมนซิตี้ซึ่งพี่แกประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมปีศาจแดง2รอบรวมไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนจะมาเป็นกำลังสำคัญทั้งฝั่งสีฟ้าแมนซิตี้พี่แกก็มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2012 รวมทั้งคว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาครองได้ในฐานะนักเตะของทีมเรือใบสีฟ้าแถมยังเป็นนักเตะที่บุกเบิกยุคทองของทีมอย่างแท้จริงรวมถึงเป็นข้อพิสูจน์ที่ว่ากองหน้ามาจากอเมริกาใต้ก็สามารถยิงกระจุยกระจายในพรีเมียร์ลีกได้เช่นกันอันดับที่ 2 หลุยส์ ซัวเรสก้าวเข้ามาเป็นขวัญใจของแฟนๆหงแดงอย่างรวดเร็วในฐานะตัวแทนของตอเรสฟอร์มอันร้อนแรงของพี่เหยินนั้นเป็นเหมือนหยาดน้ำทิพย์ชโลมจิตใจที่เจ็บปวดของแฟนบอลหงแดงที่ต้องเสียตอเรสให้กับเชลซีเพราะว่าพี่แกใช้เวลาไม่นานก็กลายมาเป็นจอมถล่มประตูแห่งศึกพรีเมียร์ลีกได้แม้ว่าจะมีเรื่องฉาวนอกเกมบ่อยทั้งไปเหยียดผิวเอเวร่าหรือจะเป็นการกัดอิวานโนวิชแต่ถ้าพูดถึงฝีเท้าก็ต้องบอกว่าซัวเรสคือของจริงโดยเฉพาะปี 2013 ที่พี่แกระเบิดฟอร์มสุดยอดตะบันไป 31 ประตูคว้าดาวซัลโวของลีกกวาดรางวัลส่วนตัวทุกรางวัลแต่ก็น่าเสียดายที่มันไม่ดีพอให้ทีมหงแดงคว้าแชมป์ได้และจากนั้นพี่แกก็หลบไปเลียแผลใจที่บาร์เซโลนามาจนถึงทุกวันนี้อันดับที่ 1 เซอร์คิโอ อาเกโร นับตั้งแต่ย้ายมาจากตราหมีมาแมนซิตี้เมื่อ 7 ปีก่อนอาเกโรก็ลบทุกคำสบประมาทว่าไอ้กองหน้าจากลาลิก้ายิ่งเป็นพวกอเมริกาใต้แล้วแม่งไม่สามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างแน่นอน เพราะพี่แกยิงกระจุยกระจายตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมและก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ จากการยิงของเขาในช่วงทดเจ็บนัดสุดท้ายของซีซั่นซึ่งพี่แกก็ซัดประตูเรื่อยมาชนิดมาตรฐานไม่มีตก 7 ปีเต็มอาจจะมีบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างแต่เมื่อหายเจ็บกลับมาเมื่อไหร่ก็ยิงเมื่อนั้น ซึ่งตอนนี้พี่แกกลายเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้ว รวมทั้งยังยิงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปมากกว่า 150 ประตู พร้อมค่าเฉลี่ยการทำประตูที่ดีสุดในบรรดาดาวซัลโวตลอดกาลของลีกอังกฤษอีกด้วย แล้วคุณล่ะครับชอบใครมากที่สุดใน 10 คนนี้ ช้างเติมเต็มประสบการณ์เชียร์บอลไม่ว่าจะเชียร์ทีมอะไรก็ยังสนุกกับเพื่อนซี้และช้างไปด้วยกัน เพราะช้างอยากให้คุณเห็นคุณค่าของมิตรภาพมากกว่าผลแพ้ชนะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์เพื่อนกันทีมเดียวกันถึงขอบสนาม